บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า Narongchai Kheawkhum ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรในการสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุตราคันชันตุเทวตาสัทธัมมังมุราชัสสะ สุนันตุสัทขโมครังสัตเกกาเมตโรเปคิริสิขารตเตจันตริเคมาเนทีเปรัตติสขาเมตโรวานาคาเนเกโหนเกเตภุมาจายันตุเทวาจารันตโรเวสเม ยะขาคันทัพพนาคาติทันตังสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอายัมพทันตธัมมัสสวนกโรอายัมพทันตธัมมัสสวนกโร อายัมพทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรังยังพุทโธเมสรังวรังเอเตนะสัพพเจนะมา สวัสดีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรังยังธัมโมเมสรังวรังเอเตนะสัพพเจนะสวัสดีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรังยัง สังโฆเมสรังวรังเอเตนะสัพพเจนะสวัสดีเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปะเรนปะเรตวาปะเรสภาปะโตสัพพะริวังเอเตนะสัพพเจนะมาโหตุสัพพะปะตวามหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพะปะเรนปะเรตวาปะเรสภาปะโตสัพพะริวังเอเตนะสัพพเจนะ มาโหตุสัพพะตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปะเรนปะเรตวาปะเรสภาปะโตสัมโพธิปุตปังเอเตนะสัพพเจนะมาโหตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมัยภควาสักเกสุวิหารติกัปปะวัตถุสมิมหาเนมาตาเปกุสเกทัสติงปัญจมัตเตหิกุสเตหิสเวเหวะ อารันติหิทัสสหิจโลคราตุหิเทวตาเยปุยนะสันติปราโหติภควตาสนายเยปิกุสคัญจะ อาตโคจตุนังสุทาวาสกริกานังเทวนังเอตสโหเสยังคบภควาสักเกสุวิหารติกัปปะวัตถุสมิมหาเนมาตาเปกุสเกทัสติงปัญจมัตเตหิกุสเตหิสเพวะ อารันติหิทัสสหิจโลคราตุหิเทวตาเยปุยนะสันติปราโหติภควันนันทนายเยปิกุสังกัญจายนุนะมยังปิเยนะภควาเต โนปสังกมยมะปสังกตวาภคโตสันติเกปเจคาถาวสยมปติอรโคตาเทวราเสยถาติมานามาปราบริสุทธิ์สัมมาจิตังวาปหังปัสสระยะปัสสระจังวาปหังสัมพิจยะเอวะมะสุทาวาเสสุเทเวสุนตระหิตาภคโตปุระโตปาตุระหังสุ อรโคตาเทวตาภควตาวิวาเทวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภคโตสันติเกอิมังคารบาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมังคตาอาคาตมะอิมังธัมมสมยันตกตาเยวะอปราชิตสังคติอัตโขอปราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคารบาสิ ตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตตโนอุชุกามะกังสุสารถิวเนตันนิกเหตวาอินทริยานิลขันติปริตาติอรโกปราเทวตาวรสเตเกอิมังกรภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหันจะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจุคุปตังสุทันตุสุนัคติอรโหภควาอปราเทวตาวโตสติเกอิมังกรภาสิเยเกจิพุทธังสรตาเสนเตกปิสันติอภัยโพยิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายะพุทธิสันติติ อาตโคภควาภิกขุอมเตเสยเยโบยะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตังโหติตถคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุริตมัทนังนะโตสัมมาทุตาเตสัมเพภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปริตาเหสุสยทาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคมัตนังนะโตสัมมาทุตาเตสัมเพภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยทาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายนานามานิคิริยิสมิภิกขเวเทวกายนานามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนานามานิตังสุทาถาสัสสะกามนิสโกราปสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจตสุภควาเอตตโพจะ สิโลกัมมนกัสสามิยตภูมารัตตาเยติตาคิริขพลังปหิตตังสปาริตังปุถุเสียวหาวสันนิลโลมหังสัมเปสัมเปโนโอทาตมสาสุตาวิปัสสนมราวิลาวินโยปัญจสติยตวา วะเตกเปรตเวเตตโตอมริสัทธาสาวกเกสเนระเตมะเทวกายะอภิกนาเตชะเทวชนะธรรมิทโวเตจะอาสัพพมะกรงสุวาปรุสนัง เตสัมปาตุระหุยานังมนุสานัทัสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสเรงสตังเอเกสาสนังอมนุสานัมปัสสงอเปเกนันนมัตถคุงทิสาสภาพุตาหุงตัญจสพังปิจัญญาวะวะกิตวานะจุกุมาตโตอมิสัทธา สาวเกสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิจารตาภิกโวเยวหังคิริสามิคีละหิอนุปปโสสัตตสหสาวายขาภุมมากเปรัตวาอิทิมโตชมันโตวันวันโตยทัสสิโนมรมนาภิกโมคุนังตมติงวะนาง ชะสหัสสะเหมวัตายขานานัตวันเนโนอิทิปโตชมันโตวันวันโต ยะสัสสิโนมรมนาภิกโมมิกุนังตมติงวะนางสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตปริโนอิทิปโตชมันโตวันวันโตยะสัสสิโนมรมนาภิกโมมิกุนังตมติงวะนางอิเจเตโสระสหัสสายขานานัตตปริโนอิทิปโตชมันโตวันวันโตยะสัสสิโนมรมนาภิกโมมิกุนังตมติงวะนาง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิปโตชมันโตวันวันโตยะสติโนมรมนาภิกโมภิกุนันตปิติงวานังคุมพิโลราชไคโกโสเวปุลสนิเวสนัง คุม พินโยนางสตสหสังยขานังปยิรุปสติคุมพิโลราชไคโกโสปาคัสสมิติงวานังปริมันจติสังราชาทัตตรัตโทปัสสติ คันธปานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาปริสาภาโวอินทมานามะปราอิทิปันโตชมันโตวันวันโตยะสติโนมรมนาภิกโมภิกุนันตปิงวานังทักขินันจติสังราชาวิรุฬโหตาปัสสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาปริสาภาโวอินทมานามะปราอิทิปันโตชมันโตวันวันโตยะสติโนมรมนาภิกโมภิกุนันตปิงวานัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโกปัสสติยานาคานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาปริสาภาโวอินทมานามะปราอิทิปันโตชมันโตวันวันโตยะสติโนมรมนาภิกโมภิกุนันตปิงวานัง อุตรัญจริสังราชากุเวโรตปัตตติยาคานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาปริสาภาโวอินทมานามะปราอิทิปันโตชมันโตวันวันโตยสติโนมรมนาภิกโมภิกุนันตปิงวานังปุริมาติสังทัตโตตะคะเนนโลนโกปจิเมนเวโรปโกกุเวโลอุตรัญจสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาทัตถลมนาอัทังสุวาเนกาเปลวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวันติกสัทธามายากุเกนถุเวเกนถุวิภูตวิภูโตสหจันทโนกามะเสโตจิน กินนุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริเจตเสนโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวัตติมพระโรจรวัจสาเอเตจัญเยจราชโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาภิกโมวิกุณังสมติงวานังอัตาภูนาภาสานาคาเวสาลาสหตตกากัมภะราสตระอาคูปายาคาสหยตปิยามุนาทราสา จะอาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสปติวานังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธัจโขเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังวยตถา นาคาราชานามาสิสุปนะโตเขมกาสิพุทโธสันนะหิวาจาหิอุปวยันตานาคาสุปนาสนกามังสุพุทธังชิตาวิจรหัตเทนะสามุทังสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยะสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุติจาปหาราโทนมจิสหะสตัญจะภลิปุตตนังสพเพเวโรจนามกาสันเนหิวะปริเสนังละหุพัตุปะคะมุสเมโทนิพัตเตภิกุนังสมิติงวานัง อาโปจัตเทวาปฐวีจัตเตโชวายโยตถาคามุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายะสัตติโนยะสัตติโนทัสเสเตสทากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิปโดชมันโตวันนมันโตยะสัตติโนมรมนาภิกขมุมิกุนังสมิติงวานังเวนทุจัตเทวาสาลีจะอาสมาจัตุเวยมาจันทสุมสาเทวาจันทมคูปุรกิตานักสุริยสุปสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักตานิปุรกิตวาอาคูมัตวราหกาวสุนังวาสโวเสโสสัพโคปาคาพุทธโททัสเสเตสทากายสเพ นานัตตวันนิโนอิทิปโดชมันโตวันนวันโตยะสัตติโนมรมนาภิกขมุมิกุนังสมิติงวานังอัตถาคูสาภูเทวาชาลามคิสิขาลิวะหริทกาจะ โลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาเจเนสกาสุเลยยะรชละอาคูอาคูวาสมินิสิโนระเสเตสกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิปโนชุมันโตวันนวันโตยะสัตติโนมรมนาภิกขมุมิกุนังสมิติงวานังสมานามหาสมนามรสามรสุตมาคิทาปทุสกะอาคูอาคูมโนปทุสกะอาทาคุริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคาปารคาอาคูเทวายะสติโนทัตเตเตหทากายสัพเพนะตวนิโนอิทิปโนชุมันโตวันนวันโตยะสติโนมรมนาภิกขมุมิกุนังสมิติงวานังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหะโอทาตะไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหารัคชามิสกาจายสติโนทะยังอาคาปจุโน โยทิสาภิสติสเสเตสกายสเพนะนตวนิโนอิทิปโนชุมันโตวันนวันโตยะสติโนมรมนาภิกขมุมิกุนังสมิติงวานังเขมิยารุตายามากันตกาจายสติโนสัมพิทกาลมัสสตาโชติธรรมาจัตวานิมานรติโนอาคู อาดาคูปรณิมิตาทัสเสเตสกายสเพนะนตวนิโนอิทิปันโตชุมันโตวันนวันโตยสติโนมรมนาภิกขมุมิกุนังสมิติงวานังสันเทเตเทวานิกายสเพนะนตวนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยเสสะสหปพุทธจักขิมขีลัง โอคตินามนัสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะทิตาเตตังสุปมาปรปโตจะปุตตาอิทิมโตสะ อิทิมโตสหสันนังคุปโรติโสจะ โสปาคาสมริงวานังสหัสพมโลกานังมาพมาปฏิตติอุปปันโนชุติมันโตสินธมากายโยยสติโสทัสเสตะเสระอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัญจะกโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกินเตสินเทเทเวทพมระเกมระเสนะอภิกามิปัสสะคาตธรรมัทยังเอตะ คณทัพพนทะลาเคนะพันธมัตโวสมันตาปริวาเรตามาโวพุจิตาโกจิตังหิติตถามาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมาหันจัสลังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโกตนายันโตตวิตโกตถาโสปจิทาวัตติสังคุโตอเตียงวัตเสตัญจะตพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจกุมารโตอมิจิตตาสาวะเกตัสเนระเตมาระเสนาภิกตาเตวิชนา เตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตัปปะมะกะรงสุตวาวัฏสัสนังวีตลากหิปะกมเมสังโลมัมปิอิตยุงสเปวิเชตสังกัมมาพยติตายสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวากาเตชเนตุตาติจุดสวัสดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารรัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิเทวานารายปรเมสุราสิทธิปมาเจนทาจะจตุโลกาคัมภีรกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมัจจยปสิทธิภวนุเตชยทยธารานิสุรณีอุณติอุณตินาทินาทิชยชยละคนละตนละนิสัยนิไลเสนะเมลุราชาพลนราชีชยชยคัมภีรโสมพี นาเคนทนาคีเปชาตปรการิชยชยตุนิมิตาโลกีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลขันทกชัยชัยขันชะโคตตโรสุกรภชงสีหสีหปยกปิทีปาชัยชัยวรุณ มุขยาตาชิตาชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขสกาชีวิชัยชัยธรณีสเลสธาสุเยยชัยชัยธรณีสัตตินตถาชัยชัยมังคลาตัญชาบาวะเคชัยชัยวรุณยักเขชัยชัย นักเสสุรพุทธเตชะชัยชัยพมเมนกนาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยวัฏวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปเจกวัสสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรลินเทวาชัยชัยปมาสุรโคชัยชัยนาโคเปลุนโคปลุปโคจันทิมาละวิอินโทจาเวนตโยจักุเวโรวัตโนปิจะอาคีวายโยจวชุนโหกุมาโรอัฏฐทตะรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรโมวันโนเตชยธรรมโมจะสังโฆจัตถสัพปาโลตชยกังเอเตนะจยเตเชนะจยตติภวันโนเตเอเตนะพุทธเตเชนะโอตุเตชยมังคลังทโยปีพุทธศาสนิปโตยังรัสตปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเตปโมเรตาสยรธา พมมคณาเมสโนสโยปีพุทธศาสนิปโตยังรัสตปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเตปโมเรตาสยรธาอินทคณาเมสโนสโยปีพุทธศาสนิปโตยังรัสตปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเตปโมเรตาสยรธาเทวคณาเมสโนสโยปีพุทธศาสนิปโตยังรัสตปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิมันเตปโมเรตาสยรธาสุปนคณาเมสโนสโยปีพุทธศาสนิปโตยัง มารัสจะไปเมโทปราชโยโอโคสยังโพธิปันเตปปริตาสยรธานาคคณามเหสิโนชโยปีพุทธศาสนิปโตยังมารัสจะปิมโตปราชโยโอโคสยังโพธิปันเตปปริตาสยรธา สัพพมคณาเมสโนสยันโตปริยามูเลสกยานังนันทวัฒโนเอวังตวังวิริโยโหหิสยสุชิมังกเลปราชิตปนังเกสีเสปทวิปุกเลปิเสเกสพุทธานังคัปโตปมรติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปะทังสุโหติตังสุขโมสุโมจุตโตจะสุติตังพมเจสุปะกนังกายกรรมังวาจากรรมังปะกนังมโนกรรมังปฏิติเตปะกนาปะกนาติกัตตวานะ พระพันตันเทปะกเนเตอรัตถาสุตาบรันหะปุสเตโลคาสุตาโหตัสหสัพเพจปิสุนันตุโปนโตเยเทวาสมินทาเนติกตา ทีคายุกาจตาหนตุสุตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสัสนังยากาจิปนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตกาเลปวสันตุวสังวสาวรหากาโลคาจตวาเตสังนิวารันตุจัตุภากายสุขังจิตตสุขังอนันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภควาสัพพริยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณิกัสสะราเมตโตขภควาภิกขุมันเดสิภิกขุติปทันเตติเตภิกขุภคโตปัจจโตสุภควาเอตตโวจะอุปาทวาภิกขเวตถคตานังรุปาทวาตถคตานังทิตาวสาธาตุธรรมเตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราเนจาติตังคตาโตเปสัพพติเมติเมติสัมปจิตวาเปติเมตวาอาจิกติเทเตติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจาติอุปาทวาภิกขเวตถคตานังรุปาทวาตถคตานังทิตาวสาธาตุธรรมเตตา ธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราดุขาติตังคตาโตอภิสัมปจิติเปเม อภิสเมติสัมปจิตวาเปติเมตวาอาจิกติเทเตติปัญญเปติปัตตเปติวิวัตติวิปัจจติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถคตานังอนุปาทาวาตถคตานังติตาวาสาธาตุธรรมเตตตาธรรมนิยมตา สัพเพธัมมานัตตาติตังคตาคโตอภิสัมปจิติอภิสเมติสัมปจิตวาเปติเมตวาอาจิกติเทเตติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทิวโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภคโตปาติตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาติตังนันวากเมยมติกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมปะหินันตังอัปปนันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสเสียตั้งในรังสังกุปัง ตังวิทามนุปโรเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นแจ่มแจ้งแจ่มอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเง่นคลอนแคลง เข้าควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิตมากัปปังโคชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้ในพรุ่งนี้นะหิโนสัตตันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการบัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหรัตตมตันติตังตังเวภัตเตกรัตโตติ สันโตอติคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งขารทั้งปวงทั้งเป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวัง อาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังไม่ยังไม่ได้สัพพังอันเราเป็นตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏฏะพุทธศาสังเวทยังกายโยเจรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในเปวิญญาณโนขั้นปัจจตาวิญญาณชุโตนเขาทิ้งเสียแล้วอดีตสติจากนอนทับประวิงซึ่งแผ่นดินกลิงกำลังอิวะประดุจดังว่าท่อนมาท่อนฟืนที่รัดถังหาประโยชน์ไม่ได้ที่จะประสังขารสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหนออุปาทวิธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาปัจจุบันนิโรชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังภูปตมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจามริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวาหังมริสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิสุลังกัมมังสัพเพหิปัตเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทันติอริกตาทีกายุกตตาโหนตุ สุกตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุกตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุกตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุกตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสา สัพเพยะขาสัพเพเปตาสัพเพสุกตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ อาจารยุปัชฌายะสุกตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุกตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุกตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามัตตินังชวิทันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธโตคันติมายะติภิกขวานะโมพุทธโตคันติมายะติภิกขวานะโมพุทธโต อาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปกะเรโพธิกะเรตหิงเตหิงตาธรรมทาเนนะปวจุปริตาโสทิงกโรเตถาวิหารมันเตเทราชมัชชานวกาจิภิกขโวสารามิกาสานปฏิ อุปาสกาคามาจเตสานิขมาจิสราสปานโปตาสุปดาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจนะสัมภวะสังเสตชาตาอาทโวภวะติกานิยานิกันธรรมะปรังมุจิเต สัพเพปิทุกขัสสกรันสังกยังทาตุจิตังสทังธัมโมธัมมัตตราจบุคลาสังโฆโหตุสมโกวะอัฏฐายะจะเหตายะจะ ธัมเฮระกตุสัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมมาปทยามะธัมเมระยะปเวทิเตวตานังโหตุสัพเพปิปานิโนปัสสะเน สัมมาทารังปะเปชันโตกาเลเทโวภวัสสตุวุติภาวายะสัตตานังสวิทังเมตุเนทนิงมาตาบริตาสัสชังนิจังรักขันติปุตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปจังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุดโยจนะคาถาตุขปัตตาจนิตุขปยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสกหงตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาจา จะอัมเหหิสัมภะตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานังทัตตันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิราหนตุคัจจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะทังพุทธานุภาวนาสติโหตุสันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะธัมมานุภาวนาสติโหตุสันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะสังฆานุภาวนาสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเจนะระขัมปทาเมสัมโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเจนะระขัมปทาเมสัมโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลัง อรันตานันตเตเจนะระขัมปทาเมสัมโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเจนะระขัมปทาเมสัมโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลัง อรันตานันตเตเจนะระขัมปทาเมสัมโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเจนะระขัมปทาเมสัมโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเจนะระขัมปทาเมสัมโสสัพเพพุทธา ปรปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเจนะระขัมปทาเมสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตเจนะระขัมปทาเมสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระสุสวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพดาทั้งหลายผู้ได้โมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวทั้งรวมถึงวัตถุมงคลทั้งสามสิ่งที่สำเร็จได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ